ใช่ใช่นะคะสำหรับใครที่ดูอยู่นะคะตอนนี้นะเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์นะคะเลขธูปปังๆมาแล้วแล้วพ่อแม่พี่น้อง
ต้องเพิ่มเพิ่มเพิ่มพัดลมแอร์หน่อย
โอ้โหข้างอาจารย์ไม่ต้องกลัวค่ะ
ข้างหลัง
ข้างข้างหลังไหม้ไปครึ่งนึงแล้วค่ะอาจารย์
ข้างหลังไปครึ่งแล้วเหรอโอ
ข้างหลังไหม้ไปครึ่งนึงแล้วถ้าเกิดข้างหน้ามาเขาจะแวบเดียวเลยค่ะอาจารย์
้ โห
ข้างหน้าคือข้างหลังเขาไปครึ่งแล้วค่ะอาจารย์
ไม่ใช่ ไม่ใช่เฉลยทีเดียวปั้งเลยนะ
ใช่ข้างหลังเขาไหม้ไปครึ่งนึงแล้วค่ะหนูก็ยังเอ๊ะ
ทำไมข้างหน้าไม่ยุบใช่ไหม อ่ะอาจารย์ อาจารย์จุดทางไหนครับ
หนูจุดเหมือนเดิมค่ะหนูจุดเหมือนเดิมเขาน่าจะเป็นเหมือนกับแท่งแรกค่ะอาจารย์ เขาน่าจะเป็นเหมือนกับแท่งแรก
อ่ะเดี๋ยวอาจารย์ชัดขอตัดมาทางอาจารย์ชัดนิดนึงก่อน
ได้ค่ะ
อ่ะนะครับอ่ะเดี๋ยวแฟนเพจครับให้อาจารย์เชษได้ ได้อ่า
เติมเนื้อธูปให้
เติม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 ให้ธูปไหม้ให้เร็วขึ้นนิดนึงนะครับ
อ๋อใจแฟนเพจอยากให้แฟนเพจได้เร็วขึ้นอีกอะนะฮะ
ใจร้อน ใจร้อน
<laughs>
อ่ะหูยมาแล้ววาบมาเลย วาบมาเลยแฟนเพจจ๋า
วาบไหมที่รักแดงวูบไหม
แดงวูบแดงวาบมาเลยครับ แดงวูบแดงวาบมาเลยตอนนี้ สองหมื่นแปดพัน ท่าน สองหมื่นแปดพัน คนดูครับนะ หนึ่งหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อย แชร์แล้วนะครับอ้าวขอบคุณครับขอบคุณแฟนเพจทุกคนทุกท่านครับ
กราบขอบพระคุณมิตรรักแฟนเพลง แชร์ไว้นะที่รักทางงวดนี้ปังเหมือนงวดที่แล้วอีกงวดหน้าได้หากันไม่เจอนะจ๊ะจะบอกให้จ้ะพี่จ๋า
ใช่ ใครที่อยู่ในเพจไหนๆก็ตามนะครับเห็น คิว อาร์ Code ท่านสามารถที่จะสแกน คิว อาร์ Code ขึ้นมากับอาจารย์มหาอาจารย์ชัดได้เลยนะครับอ่าใครที่อยู่ในเพจไหนก็ตามนะครับตอนนี้อาจารย์ชัดนะครับเอา คิว อาร์ Code ขึ้นให้นะแฟนเพจก็นะครับดูดูตามอาจารย์ชัดนะครับดูแล้วก็ คิว อาร์ Code ที่อยู่ด้านบนธูปอะครับสแกนไลน์ไว้นะสแกนไลน์ไว้นะครับ
อาจารย์อาจารย์หัวมุมเขาออกมาแล้วคืออะไรเขาคืออะไร
หัวมุมเหมือนสี่นะอาจารย์
อย่าพูดอย่างนั้นนะอาจารย์
หัวมุมเหมือน เหลี่ยมเหมือนสี่อาจารย์
ถ้าหัวมุมเหมือนสี่แสดงว่าเราซื้อง่ายขึ้นนะอาจารย์จ๋า
ทำไมทำไมธูปของอาจารย์อาจารย์ชัดไปทางข้างหน้าอาจารย์เข้ไปทางข้างหลังเอ๊ะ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 ยังไงยังไง
อ่า
ยังไงยังไงฮะยังไง
ยังไงจะเนี่ยยังไงจ๊ะนะคะ
โอ้โอ้
เอาละแฟนเพจ
อาจารย์
มีมุมมีเหลี่ยมนะที่รัก
มีมุม ไม่ใช่ ไม่ใช่มาไม่ใช่มาแบบเลขเดียวกันแต่สลับกันล่ะ
ฝากประชาสัมพันธ์นะคะวันนี้เดี๋ยวอาจารย์แค่โอนเงินทำบุญทั้งหมดสี่ที่จำนวนเงิน หนึ่งหมื่นห้าพัน กว่าบาทค่ะที่รักนะคะเดี๋ยวร่วมกันอนุโมทนาสาธุบุญนะตอนท้ายนะคะ
ตอนนี้ ครับ ตอนนี้ใครอยู่เพจจริงต้อง สามหมื่นหนึ่งพัน คนดูนะครับตอนนี้แฟนเพจสังเกตนะครับถ้าท่านอยู่ในเพจจริง สามพันหนึ่ง สามหมื่นหนึ่งพัน คนดูถ้ายอดไม่ถึง สามหมื่นหนึ่งพัน แสดงว่าท่านไม่ได้อยู่ในเพจจริงนะครับ
แคปรูปอันนี้ไว้ได้ที่รัก
แคป คิว อาร์ Code ไว้ก่อนนะ
คิว อาร์ Code ข้างบนไว้สแกนเข้าไลน์ของอาจารย์ชัดอาจารย์เข้นะคะ
อ่า หรือหรือท่านมีโทรศัพท์สองเครื่องก็สแกนไลน์ คิว อาร์ Code ได้เลยนะครับสแกนคิว
จ้ะ
อาร์ Code นะ
สวัสดี ที่รัก
อาจารย์ชัดมั่นใจว่ายังไงต้องสี่อ่ะนะ
เหมือนจะเป็นสีจ้า <laughs>
สี่เจ้า สี่มา
เดี๋ยวที่รักช่วยอาจารย์เข้หน่อยนะคะพอมันขึ้นเลขอะไรพิมพ์ลงท้ายให้หน่อยอย่างสมมติว่าเลขสี่สุดปังอะไรอย่างเงี้ย
อาจารย์ อาจารย์ชัดซื้อสี่เจ็ดสองมานะ
ถ้าสี่เจ็ดสองมาก็งามเลยที่อาจารย์
ว่าไป ว่าไปอาจารย์ชัดซื้อสี่เจ็ดสองนะ
จริงเหรอ
จริง
เอาละเซ
ไม่รู้ว่าเจ็ดสี่เจ็ดสองอาจารย์ชัดซื้อมาแล้ว
เอาละเซ
สี่เจ็ดสองนี่ซื้อมาแล้ว
ที่รักขาใครเข้ามาฝากกดไลค์กดแชร์แบ่งปันเพื่อนๆของเรานะคะเราจะได้เผื่อว่าเราจะได้มีโอกาสมีโชคหมู่ร่วมกันถือว่าเป็นแนวทางให้ให้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายเพจจริงให้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะจ๊ะที่รักนะให้มานานนมมากแล้วนะคะและจะให้ไปอีกนมนานนะคะถ้าเกิดใครกดไลค์กดแชร์ไว้เปิดกลางมองเห็นแน่อาจารย์ชัชอาจารย์เข้ขอให้พวกเรามีโชคหมู่ร่วมกันอีกนะจ๊ะหนึ่งไลค์ขอให้ได้สองตัวสามไลค์ขอให้ได้สามตัวตรงนะจ๊ะที่รักสา
ว้าวพูดจาดีมาก
ธุ
พูดจาดีมีเหตุผลสามสามแชร์ขอให้ได้สามตัวตรง
อ่าสามไลค์สามแชร์ขอให้ได้สามตัวตรงนะจ๊ะฮะ
แต่ไม่รู้ ไม่รู้ค่ะอาจารย์ตอนนี้รู้อย่างเดียวว่าสี่มา
สี่มา อาจารย์เวลาไขว้เนี่ยมันง่ายขึ้นนะถ้าเลขมันเหมือนกันนะทูบอ่ะ
เนี่ย ตัวแรกของทั้งสองแท่งก็คือเจ็ดสี่สี่เจ็ดเจ็ดสี่
ใช่
เออจับคู่แท่งทูบก็ก็ง่ายขึ้นนะ
เอาสิ ฮะ ยังไงล่ะแฟนเพจยังไงล่ะจะซื้อง่ายเนี่ยไขว้เลขแล้วยังง่ายเลยนะฮะ
โอ้ ยซื้อง่ายนะเนี่ย
โอ้ยเนาะนะฮะ พี่จ๋า
พี่จ้าพี่จ้าพี่
พี่จ๋าพี่หวยวันนี้พรุ่งนี้ปังแน่นะคะ
เลข เลขที่มาตัวนี้มีสี่ด้วย จะเก็บตังค์พรุ่งนี้ก่อนแล้วไปเที่ยววงสกรตอนรุ่งสาง
ไปทำอะไรคะซื้อหวย
จัดเลขเด็ดเลขอาจารย์นี่แหละ
ที่รักที่รักพิมพ์ให้อาจารย์แค่หน่อยสี่สุดปังมาแน่แล้วสี่มาแน่แล้วที่รัก เห็นชัดเลยสี่มาแน่แล้ว
สี่มา
สี่มาแน่แล้วที่รักสี่สุดปังพิมพ์ให้หน่อยค่ะที่รักค่ะเราจะได้มีโชคหมู่ร่วมกัน
อาจารย์ อย่างนี้ อย่างนี้อาจารย์ชัดต้องใส่ต้องวิ่งให้เร็วเลย
เอาวิ่งนะ
วิ่งไปซื้อสี่ที่ตลาดบุษกรให้เร็วเลย
อ่าสี่สี่อ่ะมีสี่เป็นเลขเดียวกันนะที่รักนะคะแสดงว่าเราตัดซื้อลอตเตอรี่ได้ง่ายขึ้นมาก
พรุ่งนี้ใส่ต้องรีบวิ่งไปแต่เช้าเลยรีบวิ่งเลยเนี่ย
เอวลั่นปัดลั่นปัดลั่นปัดเลยนะอาจารย์ต้องไปพี่ๆจ๋าดูวันนี้เป็นแนวทางใครกดไลค์กดแชร์ให้อาจารย์ชัชอาจารย์เคขอให้เรามีโชคหมู่ร่วมกันแต่ว่าเลขทูบเนี่ยเดี๋ยวพอขึ้นสองตัวขึ้นตัวที่สองปุ๊บอาจารย์เคขออนุญาตตัดหาอาจารย์เคแป๊บหนึ่งได้ไหมอาจารย์
ได้ได้
เพราะอาจารย์เคกลัวคลิปปลิวนะคะ
อ่ะเดี๋ยวช่วงนี้ขอตัดไปไปที่อาจารย์เคแป๊บหนึ่งก็ได้
จ้ะ
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งอาจารย์เดี๋ยว
จ้ะ
ขอ
เดี๋ยวให้พี่ๆดูข้างหลังกระถางทูบจะเห็นพ่อปู่ศรีสุโธรุ่นนี้นะคะ
อ่าตอนนี้ขึ้นเงาเงาแล้วขึ้นเงาเงาแล้วอะ
ขึ้นเงาเงาแล้วนะจ๊ะ ที่รักขาขออนุญาตตัดภาพสลับนิดนึงเพราะว่าเคยปล่อยยาวมากๆแล้วโดนคลิปอ่ะเขาเรียกอะไรนะคลิปเนี่ยโดน
มีปัญหา
มีปัญหาปลิวไปกลางอากาศเลยนะคะขออนุญาตนิดนึงแล้วก็
ไปไป
จะว่ายังไง
ไปดูกันก่อนไปดูกันก่อน
เอาไปดูอีกนิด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 
มันมีโค้งโค้งเหมือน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 สอง
อ่ะให้ดูอีกหน่อยได้ดูได้ดูนี่หน่อยนั่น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 
มันมีโค้งโค้งเหมือนสองถ้าเป็นสี่สองเจ็ดนะอาจารย์จ๋า มี มีเท่าไหร่ฉันจะไปตลาด ดูดูสี่ มันมนมนโค้งโค้งเหมือนจะสองจะจะนี่ยังไง
ยังไงอะที่รักยังไงอะ มันยังไงอะที่รักจ๋านะคะใช้ได้ไหม เลขธูปของอาจารย์เคกับอาจารย์ชัดเนี่ยส่วนใหญ่สามีภรรยาจะมีความสัมพันธ์กันทางด้านของเลขธูปมากๆเลยนะคะและด้านหลังกระถางธูปขออนุญาตประชาสัมพันธ์นิดนึง ก่อนหน้านี้เราจุดศูนย์สองสามแล้วใส่ไปในกล่องให้ใครเป็นแฟนเพจประจำถามว่าได้จริงไหมอาจารย์เคจุดก่อนนะงวดที่เป็นสองของศูนย์สองสามนะจุดให้ก่อน แต่คณะแฟนเพจบอกอยากลุ้นใกล้ใกล้ใกล้หวยออกอยากลุ้นจุดจุดแบบว่าไม่อัดคลิปไว้ได้ไหมได้แต่ตอนนี้มีปัญหาตรงที่ว่าเอวลั่นไปตลาดไม่ค่อยได้แล้วใครอยากได้เลขธูปก่อนนะอาจารย์แค่จะจุดตอนเย็นของวันที่หนึ่งเป็นของกลางเดือนกันยาคุณจะ ซี เอฟ สินค้าอะไรก็ได้แถมไปให้ไม่คิดค่าใช้จ่ายในเรื่องของการให้เลขธูปนะ
โอ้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 
โอ้
ก่อนไปดูกันก่อน
โอ้มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ไปดูกันก่อน
นะมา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 
โอ้ยอาจารย์
จ๋า
เลข เลขชอบแน่นอน
จริงเหรอ
ดู ดู ดู
ไหน ไหนอาจารย์น่าจะเห็นก่อนเพื่อนๆกับหนูแต่ว่าหนูกับแฟนเพจจะเห็นพร้อมกันเพราะว้ายว้ายว้ายคุณพระคุณเจ้า
ดูดู ดู
อาจารย์หนูจะหาซื้อลอตเตอรี่ได้ง่ายแล้วนะไขว้ตัวละเหลือน้อยแล้วนะ
ไม่รู้อ่ะ ตัวที่สามมีเจ็ดนี่คือคือได้เนี่ย
เอวลั่นปัดลั่นปัดลั่นปัดเลยนะคะ แฟนเพจทำไมมันได้ถูกใจอย่างนี้แล้วตั้งจิตอธิษฐานขอใครขอมันนะอาจารย์ชัดกับอาจารย์เคจับคนละแท่งนะคะของอาจารย์ชัดจุดเมื่อห้าวันก่อนหน้านี้ถูกไหม
ใช่ใช่ใช่
ของอาจารย์เคเพิ่งจุดล่าสุดวันนี้เองนะเลขล่ามาแหลงแล้ว ถ้าเจอแม่ค้าแต่แถว ปั่นจักรยานมาเขาจะบอกยังไงคะอาจารย์ถ้าพรุ่งนี้หวยออกเขาจะพูดยังไงนะพรุ่งนี้
พรุ่งนี้รวยจะพรุ่งนี้รวย
ไอ้
ไม่รู้ว่าแท่งสองมาสวยมาก
หูอาจารย์
สี่สองสุดปัง
สี่สองสุดปังแฟนเพจพิมพ์ให้หน่อยได้ไหมคะ
สุดปัง
หูแฟนเพจ ถ้ามาเจ็ดหรือมาอย่างอื่นนี่ก็ง่ายเลยนะเพราะว่าไขว้เลขแล้วเหลือน้อยไง เอาละสิ ที่รักพอใจไหมพอใจไหมคะเดี๋ยวอาจารย์แค่ให้ดูหลังกระถางธูปพี่ๆให้พี่ๆดูหลังกระถางธูปอีกนิดนึงนะคะ
เหลือหนึ่งตัวครับเหลือหนึ่งตัว
นะอีกหนึ่งตัวขออนุญาตตัดตัดภาพมาที่อาจารย์แค่ขออนุญาตปล่อยสินค้านะคะสามชิ้น
ขั้นจังหวะ
คั่นจังหวะนิดนึงเพราะว่า ระบบจะได้ตรวจจับว่าไม่ได้เป็นการแค่ให้หวยอย่างเดียวเป็นการ อ่า ซี เอฟ สินค้านะคะใครที่อยากได้รุ่นนี้วันนี้นะคนดูสี่หมื่นกว่าใช่ไหมแต่ให้ได้สามร้อยชุดวันนี้ปล่อยได้ได้เท่านี้ใครอยากได้จี้พ่อปู่นะคะ
อ๋อ อาจารย์อาจารย์เพิ่มให้ไปให้เป็นห้าร้อยนะ
ห้าร้อยเหรอคะเอาให้ได้แค่ห้าร้อยใครอยากได้จี้รุ่นนี้เป็นรุ่นที่ปังที่สุดไหนแฟนเพจที่ได้ไปแล้วก็วันนี้นะคะงวดนี้จะจุดธูปให้ก่อนจะให้ไปเฉพาะคนที่ ซี เอฟ สินค้าวันที่สามสิบ สามสิบเอ็ดและหนึ่งเท่านั้นได้ค่ะรหัสค่ะ
ใครอยากได้
วอแหวนหนึ่งศูนย์ครับ
วอแหวนหนึ่งศูนย์ค่ะที่รักค่ะนะวอแหวนหนึ่งศูนย์นะ วอแหวนหนึ่งศูนย์ค่ะที่รัก
อ่ะ โอเค ภาพพร้อม
จ้ะ
พอดีเนื่องจากเอ่อ เมื่อกี้อาจารย์ชัชไปขยับ
เลขธูปนะ
ขยับกล้องนิดนึงภาพ
ขยับกล้องหน่อย
ภาพก็เลยขยับ
ภาพมันเพี้ยนใช่ไหม
ภาพขยับทีนี้ก็เลยต้องเอารูปภาพขึ้นมาให้
ภาพมันเพี้ยนเนาะ ได้ได้ได้นะพี่ๆจะได้ดูเลขธูปกันแบบสะใจนะฮะนะโอเค กราบขอบพระคุณมิตรรักแฟนเพลงค่ะ
นับ พร้อมกันครับแฟนเพจเรามาชมเลขธูปไปพร้อมๆกัน
จ้ะ จ้ะ
ตอนนี้ สี่หมื่นสามพันหนึ่งร้อยสามสิบหก ท่าน
จ้ะ
สี่หมื่นสามพันหนึ่งร้อยสามสิบหก ท่านใครอยู่เพจจริงใครอยู่เพจจริง
จ้ะ ใครอยู่เพจจริงนะ
อ่ะ
สี่หมื่นสามพันกว่าท่านนะคะที่รักนะคะ
ขึ้นครับ เจ็ดสี่สองสี่สองห้าครับ
จ้ะ ทันไหมนะคะเลขธูปมา
เลขธูปมา
เจ็ดสี่สองและสี่สองห้ารบกวนพิมพ์ให้หน่อยค่ะว่า สี่สองห้าสุดปัง
สี่สองห้า ปัง อ่า
สี่สองห้าสุดปังอุ้ยที่รักมันต่างกันแค่เจ็ดกับห้าเองนะ
ปัง แค่ห้ากับเจ็ดเจ็ดกับห้า
ซื้อได้ง่ายมากเลยนะคะก็ขอให้เรามี โชคหมู่ร่วมกันนะที่รักนะคะทันไหมที่รักทันไหม capture ได้เลยคือสอง
Capture
คือสองแท่งสุดปังของอาจารย์ชัชอาจารย์เข้นะคะงวดนี้ใครที่ได้ไปก็ขอให้พี่ๆมีโชคหมู่ร่วมกันกับอาจารย์เข้นะคะ
อ่ะ
แล้วก็และหลังจากนี้ค่ะที่รักขาเดี๋ยว
เดี๋ยวขอเอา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 รหัสออกแป๊บนึง
จะได้ได้ได้ให้พี่ๆได้มีโอกาสนะให้พี่ๆ ได้มีโอกาส capture capture หน้าจอไว้ดูเป็นแนวทางในการซื้อลอตเตอรี่นะคะแล้วก็อาจารย์เข้มีสามตัวแดงกับเลขฝันฝากไว้ให้พี่ๆด้วยนะคะเดี๋ยวรอเลขธูปเรียบร้อยก่อนมีสามตัวแดงของอาจารย์ชัดแล้วก็เลขฝันของอาจารย์เข้ฝากให้พี่ๆด้วยนะคะเผื่อพี่ๆคนไหนที่ยังไม่เคยได้เนาะเพิ่งเข้ามาอยากจะเก็บไว้พิจารณาดูนะคะนะเลขสูตรของเราก็เข้าเป็นประจำด้วยนะเรามีเลขสูตรเลขสูตรด้วยนะคะที่รักนะคะทันไหมเอ่ย
Capture Capture Capture
เอาละนะคะ ใครที่ฟังอยู่สวัสดีที่รักขา นะคะใครที่ฟังอยู่ที่รักขาวันนี้ค่ะ นะหลายคนหลายท่านบอกอาจารย์ หนูมีโอกาสได้เข้ามาแล้วนะคะ หนูอยากได้รุ่น